ลำบากเอากลับบ้านจริงๆ ผมไปเลยพ่อหนุ่ม ดูเดี๋ยวว่าซื้อของจับฉลากแล้วเครื่องฟอกอากาศกลับบ้านเฉยเลย งง ดูกล่องเบลอเลย ตอนแรกว่าจะฝากไว้แล้วเดี๋ยวเอารถใหญ่มาเอาแต่คิดไปคิดมาเอาไปเลยดีกว่าเปลืองน้ำมัน เดี๋ยวไปไฟฝากไว้ที่บ้านก่อน เอาไปให้น้องสาวเผื่อน้องสาวมันใช้ พอเห็นช่วงนี้มันบอกว่าภูมิแพ้มันกับหลานผมมันขึ้นไง ก็โชคดีเลย ได้เฉย ตอนตอนได้เดี๋ยวถ่ายถ่ายคลิปไว้ด้วยเดี๋ยวให้ดูให้ดู อันนี้ จับได้
ได้เป็นหมายเลขสองครับ หมายเลขสอง
อะไรอ่ะ ได้พัดลม หรืออะไรครับ
คืออะไรครับ อ่าเครื่องฟอก เครื่องฟอก ครับ ผมเอากลับไง ขับมอไซค์มาด้วย
อยู่ดีก็ได้เฉยเข้าไปซื้อของ แล้วก็จับฉลากเขาได้เฉยเลย ได้แบบงงๆ โอ้ยกล่องโต้ลมเว้ย บิด แรงไม่ได้เลยตอนนี้ก็ดูเกียร์ไม่ได้อีกแถมมองไม่เห็นเลื่อนไมล์อีกแต่ไม่เป็นไรจำเกียร์พอจำได้อยู่ นี่อยู่เกียร์สาม นี่เกียร์สอง อ่าเนี่ยเกียร์ว่าง จำได้อยู่จำได้อยู่ เอ่อเทคนิคจำเกียร์นี่ต้องฝึกบ่อยๆแล้วเนี่ย เพราะผมเป็นคนขี้ลืมบางทีอยู่เกียร์สี่แล้วแต่ก็เอ๊ะนี่อยู่เกียร์สี่หรือเกียร์ห้าแล้วไม่กล้าหันไป มองเลขไมล์เพราะขับขับเร็วอยู่ไง เลยไม่ค่อยกล้ามันแล้วแต่บางช่วงแหละแต่จำไม่ค่อยได้ ฝึกถือว่าเป็นการฝึกจำเกียร์ไปแล้วกัน ไม่น่าเชื่อพอมาแถวนี้บ่อย ปุ๊บปุ๊บโชคจะดีขนาดนี้ เดี๋ยวนี้มันคิดว่าโอ้ยนี่ อ่ะ ชุดแดงเลย แอบไม่มีอะไรเลยคลิปนี้ลง ดีใจโชคดีที่หายเลยเนี่ยโคตรโชคดีอ่ะอยู่ดีได้เครื่องฟอกอากาศเฉยๆเลย ได้จับมาสบายอย่างนี้ ง่ายๆเลยเอาไว้ให้หลานใช้อ่ะ อืม อ๋อย เออแล้วก็ เวลาจำเกียร์มันมีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะจำได้ก็คือเราจะจำความรู้สึกรอบ ว่ามันบิดอยู่เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยมันจะบอกเลยว่าอยู่เกียร์ไหนอยู่ มันจะจำ แรงของมันได้ถ้าขับบ่อยๆอ่ะถ้าเป็นเจ้าของมันขับบ่อยๆจะรู้เลย เอาไหมถึงว่าคนสมัยก่อนมันไม่มีบอกเกียร์ต้องมีแต่บอกแค่เกียร์ว่างอย่างเดียว คนสมัยก่อนนี่เก่ง ฮะได้จังหวะเราแล้ว อ้าวทำไรอะ บอล ไอ้บอล ทำไรอะ กูจับฉลากได้มากูเลยจะมาเก็บไว้บ้านก่อน
เอาไม่เอาไปป้ายโบอะ
ผมขี้เกียจเอาไปเอาไว้บ้านนี้ก่อน
อะไรเครื่องกรองอากาศ
เครื่องฟอกอากาศ
ฮัลโหลครับ ได้ครับครับ
อ่า
ได้ร้านไอเดีย
ทำไมอ่ะ
แตกไอ้จัด
ใช่เหรอ
สายหม้อน้ำ
สายมันน้ำขาด ไม่สั่งอ่ะเยอะแยะเลย
เนี่ยกูจะไปเอาเนี่ยพันสอง ของซัตโก้
อ๋อเอาของที่ไหนวะ
เนี่ย
แล้วมึงขับไปไงอ่ะ
ขับได้แต่มันต้องพักมันร้อน
อ๋อเออ สายมันขาดเหรอ ให้ซื้อแบบธรรมดาก็ได้ปะ
ให้มึงมารับกูกลับผมจะนั่งไม่ได้
ทำไมอ่ะก็มึงก็ขับดี
เดี๋ยวกูโทรบอกเพราะกูไปซ่อมตรงสะพานสาม
สะพานสามไหนวะ
ปากน้ำสะพานสามอ่ะ
อ๋อ
แถวร้านก๋วยเตี๋ยวพี่อู๋มั้ง
ร้านไอ้นั่นแน่เลยดิไอ้เพื่อนเราอ่ะใครวะ
ร้าน ไอเต้
ชื่อเหี้ยเออ
เดี๋ยวกูไปเอาของก่อนเดี๋ยวกูดูก่อนมันนานนะถ้าไม่นานเดี๋ยวกูขับกลับเอง